ในอำเภอเชียงของในอำเภอเชียงแสนและในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายกับเจ้าเมืองต้นพึ่งเมืองปากทาและผู้แทนเจ้าเมืองห้วยทรายในแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวที่มีพรมแดนติดกันร่วมกันรับมอบเครื่องวัดค่าฝุ่นและหน้ากากอนามัยจากนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในความร่วมมือในการแก้ปัญหาฝุ่นของทั้งสองประเทศนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้พูดถึงความร่วมมือทั้งสองประเทศที่มองไปถึงกลไกระดับท้องถิ่นยกระดับการแลกเปลี่ยนข้อมูลการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันข้ามแดนร่วมกันซึ่งประเด็นนี้ก็สอดคล้องกับความเห็นของเจ้าเมืองปากทาสปป.ลาวที่มีพรมแดนติดกับอำเภอเวียงแก่นนะครับแต่ก็ยอมรับว่าการแก้ปัญหาเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าในฝั่งประเทศลาวเองก็ยังต้องใช้ไฟในภาคเกษตรกรรมเป็นหลักตอนนี้จึงพยายามเร่งสร้างการรับรู้ถึงผลกระทบครับ
นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศอันหนึ่ง ที่ว่าได้ปลุกจิตสำนึกให้มีส่วนร่วม แต่คือของบรรดาสหายที่มาสร้างกิจกรรมว่า ปลุกจิตสำนึกให้เด็กน้อย เพื่อกันนำแล้วเขาจะเฮ็ดเอาใดเพื่อสร้างกันแต่น้อยอันนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเฮาเฮ็ดปีนี้ได้ หมายความว่าได้แล้วประชาชนมีส่วนร่วมแล้วเนาะ หมายความว่าประชาชนก็ที่มีความรู้สึกว่าโอ้ต่อไปเนี่ย ต้องได้ระมัดระวังนำกันว่าที่เฮ็ดอันใดในการจูบป่าที่เฮ็ดอันใดไปทำ ล่อป่าล่อภูนี่ที่จำกัดเพื่อบ่ให้ไฟลามป่าอันนี้
ส่วนทางผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมภูมิสารสนเทศสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่าจิสตาบอกว่านอกจากความร่วมมือระดับท้องถิ่นแล้วจริงๆในระดับกระทรวงเนี่ยปัจจุบันก็มีความร่วมมือกันนะครับแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการรายงานสถานการณ์ฝุ่นและก็ไฟป่าในประเทศลาวที่ล่าสุดก็มีบันทึกข้อตกลงร่วมกันและอนาคตจะขยายไปยังประเทศต่างๆลุ่มน้ำโขงครับ
ประชาชนทั้งสองประเทศหน่วยงานทั้งสองประเทศหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันจะเห็นข้อมูลที่เป็นจริงด้วยกันทั้งหมดเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับเราถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้นะครับอันไหนที่ทางเราเรารู้เราถ่ายทอดให้เพื่อนเราอันไหนที่ทางเพื่อนเรารู้ประสบการณ์ที่ทางเพื่อนเรามีเพื่อนก็มาสอนเราคือการร่วมมือเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการแบบถ่ายทอดทางเดียวนะครับแต่จะเป็นเอาประสบการณ์เอาความรู้ของทั้งสองประเทศหรือประเทศที่ข้างเคียงกันมาช่วยกัน
ด้านนายวีรวิทย์เทียนชัยอนันต์ผู้อำนวยการโครงการแม่โขงเพื่ออนาคตองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลระบุว่าก็เตรียมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันในสปป.ลาวและประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับโดยจะสนับสนุนเรื่องของเทคโนโลยีเงินทุนและการหาตลาดทางเลือกแทนการเผาโดยยกตัวอย่างการแก้ปัญหาฝุ่นควันจากการทำการเกษตรในอินโดนีเซียที่ส่งผลกระทบไปยังมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์เป็นต้นแบบความร่วมมือร่วมกันในระดับอาเซียนแก้ปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานเลยครับไม่ว่าจะเป็นสสส จีสตาโครงการแม่โขงเพื่ออนาคตองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลจังหวัดเชียงรายแล้วก็สภาลมหายใจเชียงรายเพื่อยกระดับความร่วมมือแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันข้ามแดนครับ